ทำมาม่าค่ะ เป็นมาม่าผัก เครื่องปรุงมีส่วนประกอบนะคะ มาม่า ผักรสแล้วแต่ยี่ห้อเลยค่ะ ลูกชิ้นผัก หัวหอม ผัก แครอท แครอท แล้วก็อ่ะกะหล่ำปีค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลัง
เตรียมของ
ต้มน้ำก่อนให้มันเดือดสุดๆนะคะ
เรานะคะ
สิ่งห่อที่เราเลือกมาวันนี้มี มาม่า อ่าต้มยำกุ้งตามาม่า แล้วก็ มาม่าที่สองเป็น ไทนี่เคโอเคค่ะ มาม่าที่มีหน้าของ สิงโตอะไรสักอย่าง แล้วก็เป็น มาม่าโอเคเหมือนเดิมจ้า แล้วก็มาม่าเหมือนเดิมเนาะเราใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ
คือว่าเราจะแบบว่า
เดี๋ยวติดตามชมกัน เพราะว่าเราจะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นแล้ว เราไม่อยากซื้อมาม่าน่าจะมากินกับของมาม่า
ก็ให้มันแบบ
ต้มยังไงให้อร่อยมีเคล็ดลับไหมคะ
ต้มก็คือเราต้องอย่าไปให้มันสุกมากนะคะ ให้มันพอแบบ
ซอสปูยาวค่ะยี่ห้อซอสปูยาว นะได้มีแครอทเราก็จะมาหั่นเป็นแครอทค่ะแครอทเต๋าเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะไม่มีอะไรมากก็ดูว่ามันสวยไหมก็กรุบกรอบนะคะอันนี้มาม่าผัดหรือมาม่าทอดเอ้ยมาม่าต้มเราต้องเอามาม่าไปต้มก่อนนะคะอ๋อแต่คือทำมาม่าผัดใช่แต่ตอนนี้เราจะทำมาม่าผัด อ่ะมาม่าก็อร่อยที่ผักนะคะพอดีเป็นคนชอบทานผักนะคะก็เลยบ้านก็ชอบกินเหมือนกันใส่ผักเยอะๆนะคะผักที่ใส่นี่ก็เรียกว่ากะหล่ำนะคะไม่ใช่กะหล่ำดอกกะหล่ำกะหล่ำปลี
เราจะล้างหลายน้ำนะคะช่วงนี้
เน้นผักเน้นผักไม่มีอะไรมากก็ใส่ผักเยอะๆ
ใส่
ใส่ไส้กรอกนะคะ จริงๆมันใส่ไม่ต้องทำมันผักก็ได้ แล้วแต่ใครอยากใส่ใส่แล้วแต่แต่ว่าเน้นใส่ของแข็งไปก่อน
ถ้าที่ไม่อยากใส่ เพิ่มอะไรก็ได้ใส่แต่ว่า ใส่ก็ไปก่อน ของก็เป็นแบบไส้กรอก
แต่หลัก
มาม่าทำเองง่ายๆวันหยุดใครๆก็ทำได้แล้วมาม่าต้องใช้ในวันหยุดเนาะถึงจะมีทุกวัน แต่ไปไม่กิน น่ากินไหมคะ สั่งแล้วอร่อย อร่อยแล้ว
ค่ะตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนรอมันสุกแล้วก็เผาถึงมันสุกแล้วค่ะเป็นไงบ้าง
แม่
มันต้องอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยอยู่แล้วอยากกินแล้วเนี่ย
อืมนี่คือเราก็แค่จริงๆมันสุกทุกอย่างสุกหมดแล้ว
นี่นะคือการกินนะครับ
อร่อยให้กี่ดาวหรือเปล่า
มาม่า ยาวดีนะ
มาม่าในวันว่าง ร้อนก่อนนะ
ร้อนนะครับ
อ่ะกิน
ร้อน
ร้อนอยู่ร้อนอยู่มันเพิ่งเสร็จเลยนะ ทำง่าย
อืม
ๆเป็นไงบ้าง
อร่อยนะครับให้สิบดาวเลย
อร่อยกว่าที่คิดหรือว่าเท่ากับที่คิดครับ
อร่อยกว่าที่คิดนะครับ
อ๋อมันก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะที่วันหยุดแนะหนุแนะคนมาทำกัน
มันไม่ได้ ใช่
ได้วิธีก็ดูอย่างที่เราทำกันไปเลยอาจจะมีแบบ ติดติดขัดๆแต่ก็เอาไปทำกันเนาะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงทำมาม่ากันเก่ง
ใช่
โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เรามาดูคลิปต่อไปเนาะติดตามกันที่